พบกับ INN WHY How to ประกันภัยนะครับ จากครั้งที่แล้วครับผมได้อธิบายถึงเรื่องของการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับนะประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามไปแล้วนะครับ ทีนี้ในประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามนะครับยังมีการ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของของผู้เอาประกันภัยอีกนะฮะก็คือว่ามีการ ร้องขอนะครับหมายถึงว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้มีการร้องขอไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย แล้วก็ทางภาคของสมาคมประกันวินาศภัยไทยเองในการที่จะหารือว่าควรจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนเนี่ยเพิ่มเติมหรือไม่นะครับก็เลยมีการ อนุมัติแบบการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจขึ้นมาอีกนะครับ แบบที่จะแนะนำในวันนี้คือการประกันภัยประเภทสี่ นะครับการประกันภัยประเภทสี่เนี่ยคือประเภทการคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก นะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นการประกันภัยภาคบังคับครับท่านผู้ชมครับคุ้มครองเฉพาะการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตของบุคคลไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สิน นะประเภทสี่นี้แหละครับเป็นตัวมาเพิ่มว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าทำพรบอย่างเดียวเนี่ยเงินค่าเบี้ยมันมันไม่พออ่ะนะมีประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยแต่อยากจะให้คุ้มครองทรัพย์สินด้วยได้ไหม ทรัพย์สินคู่กรณีเนี่ยนะครับประเภทสี่ก็เลยมาตอบโจทย์กันนี้นะครับนะ เพียงแต่ว่าประเภทสี่เองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิไม่ค่อยนิยมนะครับเท่าที่ควรเพราะเนื่องจากว่าจำกัดเฉพาะรถส่วนบุคคลเท่านั้นนะก็คือเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลนะรถกระบะหรือรถตู้ส่วนบุคคล นะครับที่มีอัตราค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ยนะฟิกเลยนะฮะคือถ้าเป็นรถเก๋งก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถตู้หรือรถกระบะนะฮะ ค่าเบี้ยประกันภัยเท่ากันคือ สองพันหกร้อย บาท นะฮะอันนี้ก็คือ ความคุ้มความคุ้มครองจะคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกแค่แสนเดียว ก็หมายถึงว่าถ้ารถเรามีเราซื้อเราเป็นรถยนต์เก่าใช่ไหมครับเราเป็นรถยนต์รถเก๋งละเก่าละโอ้เอ่อเอามีมีมีพรบละจ่ายเบี้ยหกร้อยกว่าบาทนะเราอยากให้คุ้มครองไอ้หกร้อยกว่าบาทเนี่ยมันคุ้มครองเฉพาะการบาดเจ็บและเสียชีวิตของบุคคลไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินก็เลยมาทำประเภทสี่ นะครับเราก็จ่ายเบี้ยอีก หนึ่งพันหกร้อย บาท สมมติถ้ารถเรามีพรบแล้วก็ประเภทสี่อีกเอ่อจ่ายเบี้ยประกันภัยอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทบวกกับพรบหกร้อยห้าสิบ บาทก็เป็นประมาณ สองพันสองร้อย ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไปชน มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะทำให้คนขับมอเตอร์ไซค์เขา ได้รับความเสียหายแล้วก็ทรัพย์สินคือตัวมอเตอร์ไซค์เสียหายเนี่ยครับประเภทสี่ก็จะคุ้มครองทั้งพรบแล้วก็การประกันทรัพย์สินตัวรถของมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายด้วยอันนี้เรียกว่าประกันภัยประเภทสี่นะที่ประกันความคุ้มครองต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะวงเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ มานิยมประเภทห้าเนี่ยแหละครับนะมานิยมมากๆคือประเภทห้าประเภทห้านะครับจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังว่าประเภทสองเนี่ยนะประเภทสองก็คือถ้ารถเสียหายจากการชน ประกันภัยไม่คุ้มครองตัวรถเรา แต่ถ้าเกิดรถเราเนี่ย เสียหายจากการถูกลักทรัพย์ ถูกไฟไหม้ นะหรือไปชนคู่นี้ได้รับความเสียหายนะคู่นี้ประเภทสองประกันภัยก็คุ้มครองให้ตัวรถเราที่สูญหายไฟไหม้ก็คุ้มครองให้แต่จากการชนเขาไม่คุ้มครอง ตรงนี้แหละครับก็เลยมาเกิดเปิดเป็นการประกันภัยประเภทห้าที่ว่าการประกันคุ้มครองเฉพาะภัย นะฮะ
อืม
ก็คือเฉพาะภัยนะฮะเขาจะคุ้มครองให้ตัวรถของเราเนี่ยจากเดิมในประเภทสองไม่คุ้มครองจากการชนใช่ไหมครับถ้าเรามาทำประเภทสองนะฮะ พิเศษนะฮะ สองพลัสสองพิเศษสองบวก ในความหมายก็คือเป็นสองประกันประเภทสองแบบพิเศษนะก็คือคุ้มครองเฉพาะภัยเฉพาะภัยที่ชนกับยานพาหนะทางบกด้วยกัน ถ้ารถเราประเภทสองบวกนะไปชนกับคู่กรณี คู่นี้เป็นรถด้วยกัน นะถ้าปกติประเภทสองเพียวๆเนี่ยเขาไม่คุ้มครองตัวรถเราที่เสียหาย แต่ถ้าเป็นสองบวกเขาจะคุ้มครองตัวรถเราด้วย นะฮะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นสองพิเศษนะสองพลัสนะครับ อีกประเภทหนึ่งประเภทสามใช่ไหมครับประเภทสามคือรถเราเสียหายจากการชน ประกันภัยก็ไม่คุ้มครอง สูญหายไฟไหม้ประกันภัยก็ไม่คุ้มครอง แต่ถ้าเกิดเป็นประเภทสามบวกสามพลัสสามพิเศษนะครับ เช่นเดียวกับประเภทสองที่ไปอธิบายไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าถ้าประเภทสามพิเศษเนี่ยถ้าเราไปเฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบก นะแต่เดิมประเภทสามอย่างเดียวไม่คุ้มครองตัวรถเราแต่ถ้าเกิดเป็นสามพิเศษสามบวกสามพลัสนะครับก็จะให้การคุ้มครองถึงตัวรถของเราที่เสียหายด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็คือถ้าเป็นกรณีที่ภัยธรรมชาตินะถ้าภัยธรรมชาติถ้าประเภทสอง สองบวก นะสาม สามบวกอันนี้จะไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับเกี่ยวกับตัวรถเราจะไม่ได้รับการคุ้มครอง นะถ้าเกิดเป็นภัยธรรมชาตินะซึ่งใน ในช่วงเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับทางพี่น้องทางภาคใต้ของเราเองเนี่ยประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็รถได้รับความเสียหายนะครับประเภทหนึ่งสี่ห้าร้อยคันทีเดียวนะครับที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ถ้าเป็นการประกันภัยประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับก็คุ้มครองนะครับ นะบริษัทประกันภัยจะคุ้มครองให้กับเราแต่ถ้าเกิดเป็นประเภทอื่นประเภทสองประเภทสามนะหรือสองพัดสามพัดนะครับตรงนี้จะไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับนะเพราะว่าเป็นการคุ้มครองเฉพาะภัยภัยที่เกิดจาก การเฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบกทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ผู้เอาประกันภัยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริษัทที่รับประกันภัยเราอาจจะไปคุยกับบริษัทประกันภัยก็ได้ว่าเราไม่ได้คุ้มครองเฉพาะภัยที่ชนกับยานพาหนะทางบกอย่างเดียวนะเราจะคุ้มครองภัยจาก การเกิดพลิกคว่ำหรือไปชนต้นไม้นะหรือไปถูก น้ำท่วมแบบนี้สามารถทำได้ไหมเฉพาะภัยที่กรมธรรม์ไม่คุ้มครองแต่จะไปเพิ่มภัยที่จะเกิดการคุ้มครองขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราต้องไปคุยกับบริษัทประกันภัย
อืม
ถ้าเราไปตกลงแล้วบริษัทประกันภัยเขาสมัครใจจะรับนะเป็นภัยลักษณะนี้เพิ่มเข้ามาให้ให้ท่านได้ก็สามารถที่จะทำความคุ้มครองได้เช่นเดียวกัน นะครับเห็นว่าการประกันภัยเนี่ยครับจะมีให้เรา option นะครับเรียกว่า option แล้วกันนะครับว่าให้เราเลือกตามแบบที่เรา พึงพอใจ นะครับนอกจากนั้นจากการประกันภัยภาคบังคับที่เราต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายแล้วภาคสมัครใจจะเป็นทางเลือกสำหรับเราเพื่อหลักประกันที่ดีเราไม่รู้ว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรามีประกันภัยนั้นจะทั้งทำให้มีหลักประกันที่แน่นอนสำหรับเรานะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับ INN WHY กับ How to ประกันภัยแล้วพบกันครับสวัสดีครับ